This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. 8 Minute History.
ศตวรรษที่ 21 แบบนี้นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเห็นเรื่องของฟิตเนสเป็นเรื่องปกติ เห็นเรื่องการออกกำลังกายรักษาสุขภาพเป็นเรื่องปกติ และมองว่าคำว่า wellness หรือว่าสุขภาวะที่ดี เป็นเรื่องที่เป็น default ของชีวิตครับ แต่อันที่จริงแล้วคอนเซปต์ในเรื่องการที่คนเราจะต้องออกกำลังกายไปฟิตเนสดูแลสุขภาพนั้น เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมานะครับและเฟื่องฟูในศตวรรษที่ 20 ที่ผ่านมานี้เองนะครับและเวลาที่เราไปที่ฟิตเนสหลาย ๆ ครั้งเลยเราจะเห็นนะครับว่าฟิตเนสระดับสูงๆฟิตเนสที่มีคุณภาพดีๆ จะมีการใช้อุปกรณ์ออกกำลังกายที่มีชื่อว่า Technogym หลายคนจะตั้งคำถามว่าแบรนด์นี้เนี่ยน่าสนใจมากนะครับว่าเขามีวิวัฒนาการมาอย่างไร และสำคัญมากตกลงแล้วเขาเป็นแบรนด์มาจากไหน ชื่อเองอาจจะคิดว่าเป็นอเมริกันหรือเปล่า แต่จริง ๆ ไม่ใช่นะครับ แบรนด์นี้ซึ่งถือได้ว่าเป็นผู้นำนะครับในเรื่องของเครื่องออกกำลังกายนะครับเพื่อ wellness นั้นมาจากอิตาลีกันด้วย ประวัติศาสตร์ 8 นาทีในวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงแบรนด์นี้แหละครับ Technogym ซึ่งถือได้ว่าเป็นผู้นำนะครับของเครื่องออกกำลังกายนะครับเรามาเริ่มต้นเราย้อนกันไปดูกันก่อนเลยนะครับว่าคำว่า wellness นี้เนี่ยจริง ๆ เราคุยกันมายาวนานแล้วล่ะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปนะครับในยุคโรมันเลยเราจะได้ยินอยู่คำคำนี้ครับ a healthy mind in a healthy body ภาษาละตินเขาว่าแบบนี้ครับ mens sana in corpore sano ถ้าเกิดว่าแปลกันแบบที่เราคุ้นเคยนะครับจิตที่สุขสดใสย่อมอยู่ในร่างกายที่สุขสมบูรณ์ บางคนก็บอกว่าจิตที่สดใสอยู่ในร่างกายที่สุขภาพดี เพราะทั้งสองอย่างนี้เดินหน้าไปด้วยกันนะครับทีนี้ครับหลักการแบบนี้ถือว่าเดินหน้ากันมาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยกรีกสมัยโรมันมาแล้วนะครับที่เชื่อกันว่าองค์ประกอบทั้งสองส่วนนี้จะสามารถทำให้คนนั้นเดินหน้าชีวิตต่อไปได้ เพราะสองอย่างนี้เป็นสิ่งที่ค้ำยันซึ่งกันและกันด้วยนะครับ มนุษย์เราเองแต่ก่อนท่านเคยสงสัยไหมครับว่าถ้าต้องการร่างกายที่แข็งแรงนี้เนี่ยแล้วเขาออกกำลังกายกันด้วยวิธีการอะไร เขามีอุปกรณ์ในการออกกำลังกายหรือเปล่า ตั้งแต่ในยุคกรีกโรมันเองก็มีความพยายามในการที่จะดูแลสุขภาพในลักษณะแบบนั้น แต่อุปกรณ์เองอาจจะไม่เอื้ออำนวย ต่อมาครับในโลกยุคที่มีความกินดีอยู่ดีมากขึ้น ผมนับตั้งแต่การปฏิวัติอุตสาหกรรม หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 เป็นต้นมาแบบนี้จะพบนะครับว่ามนุษย์เรามีการบริโภคอาหารนั้นเกินกว่าความจำเป็นครับ ดังนั้น The World Obesity Federation จึงมีการคาดการณ์นะครับว่าในอีก 12 ปีข้างหน้า ประชากรประมาณ 4,000 ล้านคนหรือประมาณ 51%ของประชากรโลก อาจประสบภาวะโรคอ้วน หรือว่าน้ำหนักเกิน ดังนั้นครับ เรื่องของการดูแลสุขภาวะ จิตใจก็ด้านหนึ่งครับ ร่างกายจึงมีความทวีความสำคัญมากขึ้นครับ ทีนี้ครับเวลาพูดถึงอิตาลีแล้ว หลายคนจะนึกถึงแหล่งกำเนิดของแฟชั่นแบรนด์ชั้นนำของโลกเยอะแยะเลย และหลายคนเองก็อยากที่จะใฝ่ฝันได้ครอบครอง Luxury Fashion Product เหล่านี้ด้วย แต่ว่า Luxury Product อย่างหนึ่งที่หลายคนอาจจะคิดไม่ถึงหรือไม่ทราบมาก่อนนะครับ ก็คือความ Luxury ที่มาในรูปแบบนะครับของนวัตกรรมด้าน Wellness ก็คือเครื่องออกกำลังกาย เช่นกรณีของแบรนด์ Technogym ซึ่งแบรนด์นี้มีอายุยาวนานมากกว่า 40 ปีแล้ว ถ้าเบื้องต้นเลยนะครับถ้าเราพูดถึง Technogym เราต้องนึกถึงแบรนด์ที่เป็นผู้นำด้านนวัตกรรมการออกกำลังกาย นวัตกรรมที่ว่าถึงประกอบด้วยอะไรบ้าง การออกแบบและคุณภาพชั้นสูงเอาไว้ด้วยกัน หรือที่เรียกกันว่าเป็น world's leader และก็ trend setter ในตลาดที่เป็น Luxury Wellness นอกจากนี้ครับ Technogym ยังถือว่าเป็นอุปกรณ์นะครับที่ถูกใช้ในกีฬาโอลิมปิกมายาวนานต่อเนื่องนะครับ 8 ครั้งด้วยกัน ครั้งที่ 9 นั่นก็คือโอลิมปิกที่กรุงปารีสในปี 2024 นี้แหละครับ ที่ผ่านมานี้ Technogym อย่างที่ได้เกริ่นไปแล้ว ถือเป็นแบรนด์ที่ได้ทำงานร่วมกันกับนักกีฬาระดับโลกหลากหลายประเภทกีฬา นอกเหนือไปจากนี้นะครับยังเป็นผู้คิดค้นเครื่องออกกำลังกายร่วมกันกับนักกีฬาโอลิมปิก และทำงานร่วมกันกับ Luxury Brand อย่าง Christian Dior ในการทำคอลเลกชันเครื่องออกกำลังกายร่วมกันด้วย เราเริ่มต้นไปดูที่จุดกำเนิดนะครับของแบรนด์ Technogym กันบ้าง Technogym นี้ถือกำเนิดด้วยแนวความคิดของผู้ก่อตั้งที่มีชื่อว่าเนริโอ อเลสซานดรีครับ ผู้ก่อตั้งนะครับที่บอกว่า wellness is everyone's business สุขภาวะที่ดีเป็นเรื่องของทุกคนครับ ความมุ่งหวังของแกก็คือการมุ่งพัฒนา wellness innovation คือนวัตกรรมว่าในเรื่องของสุขภาวะ แบบครบวงจรที่ควบคู่กันไปนะครับกับ healthy lifestyle มีเกร็ดที่น่าสนใจนะครับว่าไม่กี่ปีครับก่อนที่คุณเนริโอนั้นจะกลายมาเป็นผู้บุกเบิกธุรกิจนี้ ภายใต้แบรนด์ Technogym ครับ ตัวท่านเกิดในปี 1961 นะครับ ตัวท่านเคยมีความหลงใหลใฝ่ฝันก็คงจะเหมือนกับชาวอิตาลีหลายๆคนเลย หลงใหลในอุตสาหกรรมแฟชั่น เคยคิดที่อยากที่จะเป็นดีไซเนอร์มาก่อนครับ โดยตัวเขาเองเคยเขียนจดหมายไปถึงจอร์โจ อาร์มานีเพื่อขอที่จะนัดพบและก็พูดคุยกันถึงโอกาสครับ ในการที่จะได้ทำงานร่วมกัน แต่ว่าน่าเสียดายครับว่าจดหมายฉบับนั้นไม่เคยได้รับการตอบรับ ก็ไม่แน่นะครับ ถ้าเกิดว่าได้รับการตอบรับ ทั้งสองคนทำธุรกิจร่วมกัน โลกนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงไปก็ได้นะครับ แต่ทีนี้พอการนัดหมายนั้นไม่เกิดขึ้นครับเนริโอ อเลสซานดรีครับจึงไล่ตามอีกหนึ่งความฝันครับก็คือเรื่องของกีฬา โดยที่สิ่งหนึ่งครับที่คนอิตาเลียนมี และท่านก็มีอย่างแรงกล้าก็คือเรื่องของ passion แล้วก็แฟชั่นที่มีอยู่ ก็เลยได้เอาสองอย่างนี้เข้ามาผสมผสานกันครับเนริโอครับเคยเขียนเล่าในหนังสือชีวประวัติของเขา บอกว่าจุดเปลี่ยนสำคัญของเขาเกิดขึ้นครับในฤดูใบไม้ร่วงของปี 1982 ตอนที่ตัวเขาเองนั้นได้เข้ายิมครับ เป็นครั้งแรกจากคำแนะนำของเพื่อน ตัวเขาเล่าแบบนี้บอกว่าลักษณะของยิมแล้วก็ฟิตเนสที่ใช้ในช่วงเวลานั้น ท่านมองย้อนกลับไปนะครับฟิตเนสในสมัยเมื่อประมาณสัก 40 ปีที่แล้ว หน้าตาไม่ใช่แบบนี้นะครับ จะพบว่ามันแตกต่างไปจากยุคปัจจุบันโดยสิ้นเชิง ยิมที่เพื่อนเขาพาไปครับ สภาพเหมือนกับโรงรถเก่าๆ ที่ถูกดัดแปลงมาเป็นยิมมากกว่าที่มันเกิดขึ้นมาเป็นยิม มันมีอุปกรณ์พื้นฐานนะครับสำหรับการออกกำลังกาย แต่ถือได้ว่าห่างไกลจากอุปกรณ์ออกกำลังกายปัจจุบันที่เราเห็นเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย แม้จะเป็นมิติของความสวยงามก็ดี ความปลอดภัยก็ดี วินาทีนั้นเลยเขาเกิดไอเดียแบบนี้ อุปกรณ์ฟิตเนสพวกนี้สามารถพัฒนาต่อไปให้ได้ดีกว่านี้ครับ ปลอดภัยกว่านี้และที่สำคัญมาก สามารถที่จะออกแบบให้มีความสวยงาม และดูมีสุนทรียะมากกว่าที่ตัวแกเห็นในช่วงเวลาปี 1982 ได้อีกหลายขั้นเลย และนั่นเองก็คือจุดกำเนิดของ Technogym ครับ ถึงตรงนี้ครับผมขอพาทุกท่านย้อนกลับไปครับ อีกหนึ่งปีหลังจากนั้น 1983 ครับเนริโอ อเลสซานดรีและน้องชายที่มีชื่อว่าเปียร์ลุยจิ อเลสซานดรีก็ได้ร่วมกันก่อตั้ง Technogym ขึ้นมาอย่างเป็นทางการครับ มีการผสมผสานความหลงใหลในเรื่องของเทคโนโลยี และกีฬานั้นเข้าไว้ด้วยกัน โมเดลเครื่องออกกำลังกายเครื่องแรกนะครับถูกออกแบบที่โรงรถที่บ้านของพวกเขาเอง ที่อยู่ที่เมืองเชเซนาแคว้นเอมิเลียโรมาญาในเวลานั้นเนริโออายุ 22 ปีแค่นั้นเอง 3 ปีต่อมาครับก็คือปี 1986 ในปีที่ความคิดหรือว่า perception ของผู้คนต่อเรื่องของเครื่องออกกำลังกายเนี่ยนะครับจะอยู่เฉพาะที่ครับ เช่นก็ต้องอยู่ที่ฟิตเนสสิ หรือว่าจะต้องไปอยู่ที่ rehab center หรือว่าศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพ หรือว่าอยู่ที่โรงแรม แต่ Technogym ครับได้มีการเปิดตัวหรือว่า launch เครื่องออกกำลังกายที่มีชื่อว่า Unica แปลว่า unique หรือว่าโดดเด่นในภาษาอังกฤษนี่แหละครับ แต่ที่น่าประหลาดใจก็คือ Unica ตัวนี้กลับกลายเป็น Home Solution Product ไม่เหมือนกับที่เคยเป็นมานะครับ ที่ต้องอยู่เฉพาะที่ที่ฟิตเนสที่ Rehab Center ศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพ หรือว่าที่โรงแรม แต่เป็น Home Solution Product ครับ เหตุนี้ครับสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นผู้นำนะครับในเชิงนวัตกรรมหรือว่า Innovation Leader แล้วก็วิสัยทัศน์ครับของเนริโอในเรื่องของการคิดค้นสิ่งใหม่ๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้คน เช่นการทำให้ gym Equipment อยู่ในบ้านทุกหลังได้นะครับ และต่อไปนี้คำว่า Home จะต้องกลายมาเป็นคำว่า Wellness Home ก็คือบ้านที่เต็มไปด้วยสุขภาวะนี่แหละครับ ทีนี้ตัดภาพมาที่ปัจจุบันนะครับ เราจะเห็นได้แล้วนะครับว่า Home Gym ครับกลายเป็น Space หรือว่าเป็นพื้นที่หนึ่งในบ้านที่หลายๆคนนั้นขาดไม่ได้ทีเดียวครับ ทีนี้เรามาดูเวลาไล่เลี่ยกันเลยนะครับในทศวรรษที่ 80 ครับ Technogym เองก็ได้ก้าวเข้าสู่โลกของฟุตบอล แล้วก็การแข่งขันรถแข่งสูตรหนึ่งหรือว่าฟอร์มูล่าวันกลายเป็นผู้จัดหาอุปกรณ์อย่างเป็นทางการครับสำหรับการฝึกซ้อมของนักกีฬาที่มีชื่อเสียงระดับโลก เช่นนักขับแข่งฟอร์มูล่าวันหลายท่านจะเคยได้ยินนะครับแชมป์ฟอร์มูล่าวันสัญชาติบราซิเลียนที่มีชื่อว่าอาร์ตันเซนาและอีกท่านหนึ่งครับก็คือผู้ขับขี่นะครับฟอร์มูล่าวันสัญชาติเยอรมันอย่างมิเชลชูมาเกอร์ นอกจากนี้นะครับสโมสรฟุตบอลชั้นนำเช่น AC มิลานหรือแม้กระทั่งการแข่งขันฟุตบอลโลกในปี 1990 ที่อิตาลีเป็นเจ้าภาพ ที่เรารู้จักกันในนามของอิตาเลียโนวันตาก็ใช้ Technogym เช่นเดียวกันนะครับ ล่วงเข้าทศวรรษที่ 90 กันบ้างครับ Technogym เองนะครับยังถือได้ว่าเป็นผู้ที่นำเอานวัตกรรมใหม่ เพราะเป็นผู้คิดค้นระบบ CPR Constant Pulse Rate มาใช้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะครับ และสามารถปรับเปลี่ยนนะครับความเข้มข้นของการออกกำลังกายได้โดยอัตโนมัติอีกด้วย พูดง่ายๆครับ เจ้าเครื่องมือที่ใช้วัด heart rate ที่เราใช้นะครับกันในสมาร์ทวอทช์ทั่วไปในทุกวันนี้ มีจุดกำเนิดมาจากระบบ CPR นอกจากนี้ครับยังได้มีการขยายผลสู่วงการการแพทย์ครับ โดยการเปิดตัวอุปกรณ์สำหรับการฟื้นฟูสมรรถภาพเป็นครั้งแรก ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการฟื้นฟูสุขภาพผู้ป่วยด้วย ในช่วงเวลานี้ครับ Technogym ได้เริ่มก่อตั้งระบบ Wellness ขึ้นนะครับ พัฒนาการดูแลสุขภาพไปอีกขั้นด้วย TGS Key ครับ TGS Key ที่ว่านี้มีลักษณะก็เป็นเหมือนกับ Thumb Drive ขนาดเล็กๆแหละครับ สีเหลืองนะครับ ที่สามารถเชื่อมต่อเข้ากับอุปกรณ์ออกกำลังกายของ Technogym และสามารถที่จะบันทึกข้อมูลการออกกำลังกายของผู้ใช้เอาไว้ได้อย่างละเอียดครับ ท่านฟังดูจากมุมนี้นะครับในทศวรรษที่ 2 ของศตวรรษที่ 21 ท่านจะบอกว่า ฟังแล้วก็ทุกคนก็มีในวันนี้ แต่เรามองย้อนกลับไปที่เราพูดกันถึงนะครับ คือช่วงเวลาประมาณสัก 3 ทศวรรษที่แล้ว ก็คือทศวรรษที่ 90 เทคโนโลยีที่เราว่าถึงถือว่าล้ำยุคมากนะครับ มันถูกพัฒนาขึ้นในยุคที่โลกเรานั้น ในตอนนั้นยังใช้ floppy disk อยู่นะครับ ในการที่เราจะเก็บข้อมูลและเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ ที่สำคัญครับ ในเวลานั้นเป็นช่วงเวลาก่อนที่โลกของเราจะรู้จักสิ่งที่เรียกกันว่า USB ซะอีก ถัดมาอีกหนึ่งทศวรรษครับ ทศวรรษที่ 2000 ครับ เป็นช่วงที่ Technogym ได้รับเลือกครับให้เป็นผู้จัดหาอุปกรณ์การฝึกซ้อมของนักกีฬาในโอลิมปิกครับ อย่างเป็นทางการเลยที่โอลิมปิกเกมที่ซิดนีย์มีนักกีฬามากกว่า 10,000 คนเลยที่ฝึกซ้อมด้วยอุปกรณ์ของ Technogym ด้วยความก้าวหน้าของเทคโนโลยีในยุคนี้ครับ Technogym เองได้มีการเปิดตัว Wellness TV หน้าจอทีวีแบบแรกที่ถูกบรรจุเข้าไปกับอุปกรณ์ฟิตเนสนี่เองครับ ด้วยสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปครับ ก็เลยทำให้พฤติกรรมของคนในสังคมก็เปลี่ยนแปลงไปด้วย ประชากรทั้งโลกนั้นมีกิจกรรมทางกายภาพ ก็คือพูดง่ายๆเคลื่อนไหวน้อยลงครับ สุขภาวะย่ำแย่ลงครับ เนริโอ อเลสซานดรีคนนี้จึงได้สร้างมูลนิธิ Wellness Foundation ครับ เพื่อทำการวิจัยและส่งเสริมข้อมูลเกี่ยวกับการเคลื่อนไหว และการบริโภคอาหารที่ถูกต้อง หนึ่งในโครงการหลักของมูลนิธิก็คือการสร้าง Wellness Valley และสิ่งหนึ่งครับที่เขาเรียกกันว่าไลฟ์สไตล์ที่เป็นแบบ wellness ภาษาอิตาลีเรียกว่า Stile di Vita Wellness และต่อมาครับในปี 2007 ครับได้มีการเปิดตัว Visio Web ที่ให้ผู้ออกกำลังกายสามารถเชื่อมต่อกับเว็บไซต์ต่างๆ ซึ่งถือเป็นการสร้างประสบการณ์ใหม่แห่งการดูแลสุขภาพได้ด้วยครับ มีเกร็ดเล็กๆ น้อยๆนะครับว่าย้อนไปนะครับก่อนหน้านั้น 4 ปีครับ ก็คือในปี 2003 ประธานบริหารของ Microsoft EU ได้เชิญคุณเนริโอเนี่ยเข้าไปร่วมดินเนอร์ส่วนตัวนะครับกับบิล เกตส์ก็คือผู้ก่อตั้ง Microsoft นั่นแหละครับ ระหว่างการพบปะกันครับ คุณเนริโอได้มีการเอาโบรชัวร์ที่มีรายละเอียดเกี่ยวกับโปรแกรม training ออนไลน์ที่มีชื่อว่า Net Trainer ตัว A นี่ก็ใช้ตัว at นะครับ ของทาง Technogym ให้กับบิล เกตส์ดู บนโบรชัวร์นั้นมีสโลแกนว่า "With internet, you can work out at home just like in the gym." มีรายละเอียดที่ระบุนะครับว่า Technogym ใช้แอปพลิเคชัน Windows CE ที่ Microsoft นั้นเพิ่ง launch ออกมาไม่นานครับ สิ่งนี้ครับสร้างความประทับใจให้กับบิลเกตส์มาก และตอบแทนเนริโอด้วยการเซ็นชื่อลงในโบรชัวร์ใบนั้น พร้อมกับข้อความที่บอกว่า "Great work, thank you for your support." ลงชื่อ Bill Gates เข้าสู่ทศวรรษ 2010 ครับ ด้วยเทรนด์ด้าน wellness ที่เริ่มแพร่หลายมากขึ้น ความต้องการของอุปกรณ์ด้านฟิตเนสและการออกกำลังกายก็สูงขึ้นไปด้วยเป็นลำดับไปครับ เป็นปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้ Technogym เนี่ยเปิดตัวร้านค้าแรกในมิลาน นิวยอร์ก มอสโกครับ เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าแบบครบวงจรไปเลย และมีการเปิดตัว My Wellness Cloud Platform ตัวแรกนะครับในวงการฟิตเนส ที่ให้ผู้ใช้สามารถเข้าถึงโปรแกรมส่วนตัวได้ทุกที่ทุกเวลา ขณะเดียวกันครับ ยังช่วยให้เจ้าของฟิตเนสนั้นสามารถเชื่อมต่อกับลูกค้า ผ่านระบบเว็บและมือถือได้อีกด้วย ทั้งนี้ครับอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญเลยของ Technogym ครับ คือวันที่ 29 กันยายน 2012 ครับ Technogym Village มีการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เลย เป็นศูนย์กลาง Wellness แห่งแรก ที่รวมสำนักงานใหญ่ของ Technogym ศูนย์วิจัย โรงงาน ศูนย์ Wellness เอาไว้ด้วยกัน ในงานเปิดตัวในครั้งนี้ครับ มีบุคคลสำคัญเข้าร่วมเป็นสักขีพยานครับ ท่านแรกครับจอร์โจ นาโปลิตาโน ท่านเป็นประธานาธิบดีอิตาลีนะครับ หลายท่านจะคุ้นหน้าคุ้นตาท่านครับ เพราะว่าท่านคือประธานาธิบดีอิตาลีสมัยที่อิตาลีนั้น สามารถครองแชมป์ฟุตบอลโลกสมัยที่ 4 ได้ในปี 2006 ด้วย และอีกท่านหนึ่งครับก็คือบิลคลินตันประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาในเวลานั้นด้วย เป้าหมายสำคัญครับของการสร้าง Technogym Village ขึ้นมา ก็คือการเป็นผู้นำด้าน Wellness ของโลก ภายใต้วิสัยทัศน์ที่มองการไกลไปถึงอีก 20 ปีข้างหน้านั่นเลยครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านคงจะพอเห็นภาพกันแล้วนะครับว่ากว่าที่จะมาเป็นผู้ผลิตอุปกรณ์ออกกำลังกายระดับโลกอย่างทุกวันนี้ Technogym เอง ผ่านการคิด ผ่านการออกแบบ ผ่านการพัฒนาและสร้างนวัตกรรมแบบไม่หยุดนิ่งเลย ทุกวันนี้ครับ อุปกรณ์ออกกำลังกายของ Technogym ถูกนำไปใช้งานใน Top Facilities ไม่ว่าจะเป็นที่ยิมเองก็ดี โรงแรมหรู ที่อยู่อาศัย โครงการบ้านก็ดี คอนโดก็ดี รวมไปถึงโฮมจิมส่วนตัวของผู้ใช้งาน เพราะว่าคนจำนวนมากครับ ในศตวรรษนี้ให้ความสำคัญในเรื่องของ health and wellness เพิ่มมากขึ้นทำให้การเข้าถึงไลฟ์สไตล์แบบ wellness เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากขึ้นด้วย จากที่ไล่เรียงกันมานะครับ จะเห็นได้ว่า Technogym ไม่ใช่แค่เครื่องออกกำลังกาย แต่เป็นผู้นำเส้นทาง wellness ครับ ที่เชิญชวนทุกคนเข้าสู่โลกแห่งการมีสุขภาพที่ดีแบบองค์รวม ทั้งกาย จิต และสังคม ตาม tagline ที่ว่า Let's move for a better world. Si muovono per un mondo migliore.
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.